คิม ชายหนุ่มวัย 20 ต้นๆ กลับมาบ้านเกิด หลังหายไปเรียนหนังสือในเมืองนานหลายปี หมู่บ้านของเขาอยู่ไม่ไกลชายแดนเขมร ลึกเข้าไปในป่าทึบ มีแต่ทางดินแดงกับเสียงนกกู่ และความเงียบที่ดูไม่ต้อนรับเขาเลยแม้แต่น้อย กลับมาทำไมตอนนี้ เสียงป้าเลี้ยงที่เลี้ยงเขามาตั้งแต่เด็กถามทั้งน้ำตา คิมไม่เข้าใจ แต่สิ่งที่รู้คือ ผู้เฒ่าเมียน ผู้เป็นญาติห่างๆของเขา นอนป่วยติดเตียงมาหลายเดือน และครั้งนี้อาการดูไม่รอด ยิ่งค่ำหมู่บ้านยิ่งเงียบผิดปกติ ไม่มีใครกล้าเดินออกมานอกบ้าน บ้านผู้เฒ่าเมียนปิดสนิท แต่มีแสงตะเกียงวูบวาบหลอดหน้าต่างไม้ไผ่ออกมา เสียงสวดเบาๆดังมาจากข้างใน ฟังไม่ออกว่าเป็นภาษาไทยหรือเขมร คิมยืนมองอยู่หน้าบ้านนั้นตั้งนาน จู่ๆลมก็พัดมาเย็นวาบ ทั้งที่เป็นฤดูร้อน แล้วเขาก็ได้ยินเสียงบางอย่าง แครก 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 เหมือนเสียงเคี้ยวบางอย่าง ดังหลอดออกมาจากในบ้าน เขาชะงัก หูตั้งฟังอย่างเงียบงัน แล้วเสียงนั้นก็เงียบไป เหลือเพียงเสียงตะเกียงลู่ลม เขาเดินกลับที่พักด้วยหัวใจหนักอึ้ง แต่ไม่รู้เลยว่า สิ่งที่เขากลับมาพบครั้งนี้ไม่ใช่แค่ญาติใกล้ตาย มันคือคำสาปของสายเลือดที่ถูกเตรียมไว้ให้เขา คืนนั้น คิมนอนกระสับกระส่าย เสียงนาฬิกาปลุกบอกเวลาตี 3ตรง เขาตื่นขึ้นเพราะรู้สึกหิวอย่างประหลาด ไม่ใช่หิวข้าว แต่เป็นความหิวที่ลึกเข้าไปถึงในกระดูก ขณะนอนนิ่งในความมืด เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นมาจากบ้านถัดไป แครก แครก ฉับ แอก ฉึก เสียงเคี้ยวอะไรบางอย่าง หนักแน่น หนืดเหนียว และเต็มไปด้วยแรง เหมือนเสียงของกรามที่บดเนื้อดิบ เขารีบลุกจากเตียง เดินฝ่าความมืดไปทางหน้าต่าง แสงจากตะเกียงเจ้าพายุในบ้านผู้เฒ่าเมียนยังคงสว่างสลัวอยู่ แต่สิ่งที่น่าขนลุกคือ เงาบางอย่างกำลังก้มๆเงยๆอยู่กลางบ้าน มันไม่ได้เคลื่อนไหวเหมือนคน แต่คล้ายสัตว์สี่ขาที่กำลังกินอะไรบางอย่างบนพื้นดิน คิมพยายามเพ่งมอง แต่ก่อนที่เขาจะเห็นชัดกว่านี้ แสงตะเกียงก็ดับวูบ เหลือเพียงความมืดมิดและความเงียบที่เย็นเฉียบ คิมถอยหลังไปจากหน้าต่าง ใจเต้นแรง เขารู้ว่าเสียงเมื่อกี้ไม่ใช่เสียงคน แต่เป็นเสียงของอะไรบางอย่างที่ไม่ควรมีอยู่ในโลกนี้ เช้าวันถัดมา ผู้เฒ่าเมียนเสียชีวิต ไม่มีเสียงร้องไห้ ไม่มีพิธีศพแบบไทย มีแค่ผ้าดำคลุมร่าง และกลิ่นควันธูปจากหม้อดินเผาวางข้างศพ ชาวบ้านรวมตัวกันเงียบๆ บางคนถือขันน้ำ มีใบตองพับสามเหลี่ยม และเด็กชายคนหนึ่งยืนอยู่กลางวง คิมยืนมองจากมุมไกล ไม่มีใครเรียกเขาเข้าร่วมพิธี แต่ทุกสายตากลับมองเขาพร้อมกันอย่างเงียบงัน เหมือนรู้ว่าเขามีบางอย่างเกี่ยวข้อง ตอนค่ำเขาแอบกลับมาหน้าบ้านผู้เฒ่า แสงเทียนหลายเล่มเรียงเป็นวงกลม ศพถูกวางกลางบ้านบนเสื่อผืนเก่า และรอบศพมีเศษเนื้อดิบสดๆวางไว้บนใบตอง ทันใดนั้นเด็กชายคนนั้นก็เดินเข้ามา หยิบเนื้อชิ้นหนึ่งขึ้นมา แล้ววางบนหน้าอกศพ จากนั้นผู้เฒ่าขยับ มือสู้แพ่งค่อยๆชูขึ้น คว้าเนื้อเข้าปาก แล้วเคี้ยวช้าๆ เสียงกรามบดเนื้อดังก้องหู แครก แครก ฉึก แอก เด็กชายค่อยๆท่องบทสวดเป็นภาษาเขมร จากนั้นทุกคนในบ้านหมอบกราบ แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากปากศพ เลือดของข้าจะไหลสู่สายเลือดของขแมร์ คิมถอยหลังชนกำแพง ใจเต้นแรง คำว่าขแมร์มันคือชื่อกลางในทะเบียนบ้านเขาที่ไม่มีใครเรียกมาตั้งแต่เด็ก เขาเริ่มสงสัย หรือว่าเขาคือผู้ถูกเลือกให้รับสิ่งนั้น หลังคืนพิธีนั้น คิมเริ่มฝันซ้ำๆทุกคืน ในฝันเขาอยู่ในป่าเปลี่ยว ล้อมรอบด้วยศพเน่า หนอนยัวเยี่ย และเงาดำข้างหลังที่พูดด้วยเสียงผู้เฒ่าเมียนขแมหิวไหมลูก ทุกเช้าเขาตื่นมาพร้อมกลิ่นคาวเลือดติดจมูก มือของเขาเปื้อนบางอย่างเหนียวเหนียวๆและที่น่ากลัวกว่านั้น แมวในหมู่บ้านหายไปทีละตัว กลางวันเขากินอะไรไม่ลง แต่พอตกค่ำเขากลับรู้สึกหิวจนแทบจะบ้า ยิ่งเห็นเลือด ยิ่งน้ำลายสอ ลำคอแห้งผาก ร่างกายสั่นระริกเหมือนคนลงแดง คิมลองเดินไปที่หลังบ้านผู้เฒ่าเมียน ที่นั่นมีบ่อน้ำเก่าที่ปิดฝาไว้ด้วยไม้ผุผุใต้ฝานั้นเขาได้กลิ่นคาวเลือดโชยขึ้นมาเบาๆ พอเขาเปิดฝาไม้ลงไป เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นมาจากข้างล่างขแมกลับมาแล้วหรือ คิมสะดุ้งถอยหลัง เสียงนั้นเหมือนเสียงของเขาเอง แต่เย็นเยียบดั่งศพพูด เขาเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่า สิ่งที่อยู่ในตัวเขา มันยังเป็นเขาอยู่จริงหรือไม่ คืนนั้น คิมรู้สึกว่าเท้าเขาพาเดินเอง ไม่ใช่ด้วยความตั้งใจ แต่เป็นเหมือนมีบางอย่างในตัว สั่ง เขากลับไปยังบ้านไม้เก่าของผู้เฒ่าเมียนอีกครั้ง หลังบ้านมีพื้นไม้กระดานบางแผ่นที่ยุบลง เขาก้มลงเคาะ โป๊ก โป๊ก กลวง ขิมค่อยๆ งัดกระดานออก เผยให้เห็นช่องทางลับ ที่นำไปสู่ห้องใต้ดินเล็กๆ อับชื้นและมืดสนิท ภายในกลิ่นเน่าคาวเลือดตีขึ้นมาอย่างรุนแรง เมื่อเขาส่องไฟจากมือถือ สิ่งที่เห็นคือ ซากศพ หลายศพถูกทิ้งไว้ในท่าแปลกประหลาด ส่วนมากไม่มีขาทั้งสองข้าง บางศพไม่มีหัว บางศพเหลือแค่กระดูกซี่โครง ที่ผนังไม้มีรูปถ่ายเก่าๆติดเรียงเป็นแถว บางใบขาด บางใบมีคราบเลือดแห้งป้าย แต่รูปหนึ่งทำให้คิมยืนแข็งทื่อ เด็กชายหน้าตาเหมือนเขาเป๊ะ ใส่ชุดพื้นเมืองเขมรเก่าๆ ยืนยิ้มอย่างสงบ ใต้ภาพเขียนว่า ขแมผู้สืบสายเลือดแท้ มือของเขาสั่น เพราะรู้แน่แล้วว่า เขาไม่ได้แค่กลับมาเยี่ยมบ้าน แต่คือการกลับมาสานต่อบางสิ่ง สิ่งที่อาจไม่ใช่ของมนุษย์ คืนสุดท้าย คิมนั่งเงียบในกระท่อมไม้เก่า ไฟในบ้านดับไปตั้งแต่หัวค่ำทั้งที่หมู่บ้านยังมีไฟฟ้าใช้ ในกระจกเงาหน้าต่าง เขาเห็นตัวเอง แต่กลับรู้สึกว่านั่นไม่ใช่เขา ริมฝีปากแห้งๆ ยิ้มขึ้นทีละน้อย รอยยิ้มที่ไม่เคยมีในชีวิตจริง สายตาที่มองกลับมาในกระจก เย็นชา เหี้ยม และหิวกระหาย เขายื่นมือแตะกระจก แล้วเสียงกระซิบเบาๆก็ดังขึ้นจากอีกฝั่ง ขแมถึงเวลาของเจ้าแล้ว ทันใดนั้นเสียงเคี้ยวกระดูกก็ดังขึ้นทั่วหมู่บ้าน ประตูหน้าบ้านเปิดเองอย่างช้าๆ เงาดำๆทะยานผ่านเข้ามา และคิมก็ยืนนิ่งรอรับมัน รุ่งเช้าป้าเลี้ยงเดินมาหาเขาด้วยความเป็นห่วง พบคิมนั่งสงบนิ่งที่ลานหน้าบ้าน เขายิ้มพูดด้วยเสียงเรียบว่า คิมไม่อยู่แล้วครับป้า แต่ขแมกลับมาแล้ว เธอไม่พูดอะไร เพียงแต่พนมมือแล้วถอยหลัง น้ำตาไหลอย่างเงียบงัน เพราะเธอรู้ว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเธอไม่ใช่หลานชายอีกต่อไป คิมไม่เคยกลับมาจากเมือง วิญญาณของขแมที่เป็นปอบเขมรโบราณ ถูกปลุกให้กลับมาอีกครั้งในร่างลูกหลาน คำสาปได้ถูกส่งต่อ และตอนนี้ปอบรุ่นใหม่ได้ถือกำเนิดขึ้นแล้ว หากคุณชอบเรื่องนี้ กดติดตามช่องฟังผียามดึก ไว้เจอกันในเรื่องสยองขวัญเรื่องต่อไป